นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ มหาโมรชาดก ชาดกว่าด้วยพญานกยูงพ้นจากบ่วง ครั้นเมื่อพระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายออกไปกว้างใหญ่ไพศาล ประชาชนล้วนหลั่งไหลให้พระธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวชีวิต บ้างก็ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ทำดี ครั้งนั้นได้มีหนุ่มรูปงามที่ตั้งใจจะละจากกิเลสทั้งปวง ออกบวชมุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อตรัสรู้แจ้งแห่งธรรม การงานใดที่เป็นกิจของสงฆ์ภิกษุหนุ่มนี้ปฏิบัติได้ดีไม่มีขาด ว่างจากกิจก็นั่งสมาธิตั้งอานาปานสติ เขาปฏิบัติเช่นนี้มานานนับหลายปี จนเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านและพระสงฆ์ผู้น้อย ครั้งนั้นได้มีหญิงรูปงามนางหนึ่ง ได้เข้ามาฟังธรรมกับผู้เป็นบิดามารดา หญิงงามนางนั้นเมื่อได้ฟังภิกษุหนุ่มเทศนาธรรมก็รู้สึกอิ่มเอมใจ นับแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา เธอมักจะนิมนต์ให้ภิกษุหนุ่มนั้นมาที่บ้านเสมอ
แม่คะพ่อคะ ตั้งแต่ที่ลูกได้ฟังธรรมจากภิกษุหนุ่มรูปนั้นน่ะ ลูกมีความสุขมากเลยค่ะ ท่านเทศนาได้เก่งจัง ธรรมที่เป็นเรื่องยากก็เทศนาให้รู้เรื่องได้ง่าย วันหลังเรานิมนต์มาที่บ้านเราอีกดีไหมคะ
ได้สิลูก นิมนต์มาทุกเดือนเลยดีไหม พ่อก็ชอบฟังเทศนาธรรมเหมือนกัน
บ่อยครั้งเข้ากิเลสก็เข้าครอบงำจิตใจ ทุกวันภิกษุหนุ่มก็จะนั่งนับวันเวลาที่จะได้ไปเทศนาธรรมในบ้านหญิงสาวนางนั้นอีก
เมื่อไรจะถึงวันที่จะได้ไปเทศนาธรรมให้น้องนางได้ฟังอีกนะ ความคิดถึงมันกัดกินใจ ช่างทรมานเหลือเกิน
เมื่อถึงวันที่พ่อของหญิงสาวมานิมนต์ให้ภิกษุหนุ่มไปแสดงธรรมที่บ้าน ภิกษุหนุ่มได้พูดคุยกับหญิงสาวที่เฝ้าคิดถึงก็มีความสุข ความสุขจากทางโลกเกาะกินใจทำให้ภิกษุหนุ่มลืมความตั้งใจที่จะแสวงหาความสุขทางธรรม ความสุขจากการได้ใกล้ชิดหญิงสาวที่รักทำให้ภิกษุหนุ่มตัดสินใจลาสิกขาบท องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อรู้ก็ทรงห้ามไว้ ดูก่อนภิกษุ ความกำหนัดด้วยความสามารถชื่นใจนี้ ไฉนจักไม่ให้บุคคลอย่างเธอวุ่นวายได้เล่า มีอย่างหรือ ลมที่จะสามารถพลิกภูเขาสุเนรุได้ จะไม่ทำให้ใบไม้เก่าๆใกล้ๆกระจัดกระเจิงไป ในปางก่อนนั่นน่ะ แม้สัตว์ผู้บริสุทธิ์คอยหักห้ามความฟุ้งซ่านของกิเลสในภายในอยู่เจ็ดร้อยปีก็ยังโดนความกำหนัดด้วยสามารถความชื่นใจนี้ทำให้วุ่นวายได้เลย แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าอดีตนิทานชาดกดังนี้ ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติณพระนครพาราณสี ชายป่าไกลออกไปมีนกยูงตัวหนึ่งท้องแก่ใกล้คลอด แต่ด้วยต้องติดตามฝูงหากิน เมื่อตกฟองแล้ว นกยูงแม่ก็ทิ้งลูกตัวเองไว้ในป่าออกหากินตามฝูง ธรรมดาว่าฟองไข่เมื่อมารดาไม่มีโรคและไม่มีอันตรายอื่นๆจึงเป็นเหมือนดอกกันนิกาตุมๆมีสีเหมือนสีทองเมื่อเวลาครบกำหนดก็แตกโดยธรรมดาของตน ลูกนกยูงมีสีเป็นทองออกมาแล้ว ลูกนกยูงทองนั้นมีในตาทั้งคู่คล้ายผลกระพังโหมมีจงอยปากสีเหมือนแก้วประพานมีสร้อยสีแดงสามชั้นวงรอบคอผ่านไปกลางหลัง สมบูรณ์สวยงามกว่านกยูงธรรมดาทั่วไป ครั้นยูงทองเจริญวัยมีร่างกายเติบใหญ่ขนาดดุมเกวียนรูปงามยิ่งนักเมื่ออยู่ในฝูงนกยูงด้วยกันก็ยิ่งโดดเด่นมีราศีกว่าตัวใด ฝูงนกยูงเขียวๆทั้งหมดมาประชุมกันแล้วยกให้นกยูงทองเป็นเจ้านายพากันแวดล้อมเป็นบริวาร วันหนึ่งนกยูงทองดื่มน้ำในกระพังน้ำเห็นรูปสมบัติของตนก็รู้ถึงอันตรายที่จะตามมา
เรามีรูปงามล้ำเลิศกว่านกยูงทั้งหมด ถ้าเราจักอยู่ในแดนมนุษย์กับฝูงนกยูงเหล่านี้ อันตรายคงบังเกิดแก่เรา เราต้องไปป่าหิมพานต์อาศัยอยู่ณที่อันสำราญ เพียงลำพังผู้เดียวถึงจะดี
กลางดึกคืนนั้นเมื่อนกยูงเขียวตัวอื่นๆหลับกันหมดแล้ว นกยูงทองก็แอบบินหนีออกไปจากกลุ่ม มุ่งหน้าสู่ทิวเขาไกลออกไป นกยูงทองโผขึ้นบินเข้าป่าหิมพานต์ผ่านทิวเขาไปสามทิวถึงทิวที่สี่มีต้นไทรใหญ่เกิดบนภูเขาลูกหนึ่ง ตรงกลางภูเขาก็มีถ้ำไว้สำหรับอาศัยหลบภัยได้
ตรงนี้แหละเหมาะที่จะเป็นที่อยู่แห่งใหม่ของเรา ถ้ำนี้น่าอยู่ปลอดภัย ด้วยผู้อยู่ข้างล่างไม่อาจขึ้นไปได้เลย ผู้อยู่ข้างบนเล่าก็ไม่อาจลงไปได้
ครั้นรุ่งขึ้นก็ลุกออกจากถ้ำเกาะที่ยอดเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเห็นสุริยมณฑลกำลังอุทัยก็สวดปริตรเพื่อขอความคุ้มครองป้องกันตนในเวลากลางวันแล้วร่อนลงณที่หากินเที่ยวหากินครั้นถึงตอนเย็นนกยูงทองก็บินมาเกาะที่ยอดเขาบ่ายหน้าทางทิศตะวันตกเพ่งดูสุริยมณฑลอันอัสดงสวดพระปริตรเพื่อขอความคุ้มครองป้องกันในเวลากลางคืน นกยูงทองปฏิบัติอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน ครั้นณวันหนึ่งนายพรานผู้หนึ่งท่องเที่ยวไปในราวป่าเห็นพญายูงทองนั้นจับอยู่เหนือยอดเขา
นกยูงทองตัวนี้ ช่างสง่างามนัก หากเราจับแล้วนำไปถวายพระราชา คงจะได้ทรัพย์ก้อนโต
นายพรานดักซุ่มวางกับดักเพื่อจะจับนกยูงทองหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่จับได้เลย นายพรานอุตส่าห์พยายามดักจับนกยูงทองด้วยวิธีการต่างๆจนร่างกายพ่ายผอมทรุดโทรม วันหนึ่งเมื่อเขารู้ตัวว่าจวนจะตายจึงเรียกลูกมาและสั่งเสียไว้
ลูกเอ๋ย ที่ป่าบนยอดเขานั่น มีนกยูงทองสง่างามตัวหนึ่ง หากพระราชาทรงตรัสถาม เจ้าจงทูลให้ทรงทราบพ่อคงไม่สามารถอยู่จับนกยูงทองตัวนั้นได้อีกแล้ว
แล้วสิ่งที่นายพรานได้พูดไว้ก็เป็นความจริง วันหนึ่งพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสีทรงพระนามว่าเขมาทรงเห็นพระสุบินในเวลาใกล้รุ่งมีเรื่องราวว่านกยูงมีสีเหมือนสีทองกำลังแสดงธรรม พระนางทรงให้สาธุการสดับธรรม นกยูงครั้นแสดงธรรมเสร็จก็ลุกขึ้นบินไป ขณะที่กำลังตรัสอยู่นั่นแหละก็ทรงตื่นเสีย
ฝันอะไรนะราวกับเป็นเรื่องจริง จะทำยังไงดีนะเราถึงจะได้ฟังธรรมจากนกยูงทองตัวนั้นได้จริงๆธรรมที่ได้ฟังมันช่างไพเราะนักขับกล่อมใจให้มีความสุขได้ พระราชาจะเชื่อถือในสิ่งที่เราฝันหรือเปล่านะ
พระมเหสีหลังจากตื่นจากบรรทมก็ครุ่นคิดถึงทางที่จะได้ครอบครองนกยูงทองตัวนั้นจนบรรทมไปอีกครั้ง แต่เมื่อบรรทมได้สักพักก็เกิดอาการกระสับกระส่ายเหมือนทรงแพ้คัน พระราชารู้สึกตัวตื่นก็ทรงปลุกมเหสีด้วยความห่วงใย
นางผู้เจริญใจ เธอไม่สบายเป็นอะไรไปเล่า
ความแพ้คันบังเกิดขึ้นแก่หม่อมฉันเพคะ
พระมเหสีได้ขอพระราชาให้จับตัวนกยูงทองมาให้เนื่องจากนางประสงค์อยากฟังธรรมจากนกยูงทอง หากไม่ได้ฟังชีวิตคงเศร้าหมองจนต้องตรมใจตาย ด้วยความรักและเป็นห่วง รุ่งขึ้นพระราชาตรัสเรียกหารือกับอำมาตย์และขุนนางทั้งหมด
เทวีปรารถนาจะฟังธรรมของนกยูงทอง อันนกยูงมีสีเหมือนทองน่ะจะมีอยู่หรือไม่
ขอเดชะ พวกพราหมณ์คงทราบพระเจ้าค่ะ
จากนั้นพระราชาจึงรับสั่งให้เรียกตัวนายพรานทั้งหมดมาเข้าพบและซักถามถึงนกยูงทอง หนึ่งในนายพรานทั้งหมดนั้นมีลูกของนายพรานผู้ที่เคยเห็นนกยูงทองรวมอยู่ด้วย
ขอเดชะ ถึงข้าพระองค์จะไม่เคยเห็น แต่บิดาของข้าพระองค์บอกไว้ว่า นกยุงทองมีอยู่บนยอดเขา ห่างจากนี้ไปอีกสี่ทิวเขาพระเจ้าค่ะ
สหายเอ๋ยเธอจะเป็นคนที่ให้ชีวิตแก่ฉันและเทวีได้เพราะฉะนั้นเธอจงไปที่นั่นจับมัดนกยูงทองนั้นกลับมาเถิดเราจะประทานทรัพย์ให้เป็นอันมาก
เมื่อได้รับคำสั่งจากพระราชาลูกนายพรานนั้นหลังจากมอบทรัพย์ที่ได้จากพระราชาให้ลูกเมียแล้วก็รีบเดินทางไปในป่าดังคำที่พ่อของเขาเคยสั่งเสียไว้
ไกลเหลือเกิน เดินทางมาตั้งหลายวันกว่าจะถึง ทีนี้ละเจ้านกยุงทองเอ๋ย เราจะต้องจับเจ้าไปถวายแด่พระราชาให้ได้
ลูกนายพรานดักซุ่มตรงยอดเขาไม่นานเขาก็พบนกยูงทอง พรานร้ายทำบ่วงดักรอนกยูงทองให้มาติดกับอยู่นาน จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจนในที่สุดก็ตายไป ทางฝั่งพระเทวีเมื่อไม่ได้นกยูงทองดังพระปรารถนาก็สิ้นพระชนไปเป็นเหตุให้พระราชาทรงโกรธแค้นมาก
เพราะนกยูงทองตัวนั้นแท้ๆที่ทำให้เมียรักของเราต้องตายลงไป คอยดูเถอะ เราจะไม่ให้เจ้าได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายหรอกจากนี้ไปเจ้าจะต้องโดนตามล่าทุกคนต้องตามฆ่าเจ้านกยูงทองนั้นให้ได้
พระราชาทรงมีพระหฤทัยเป็นไปในอำนาจแห่งเวรทรงให้จารึกไว้ในแผ่นทองว่าที่ทิวเขาที่สี่ในป่าหิมพานต์มีนกยูงทองอาศัยอยู่ บุคคลได้กินเนื้อของยูงทองแล้วนั้นจะไม่แก่ไม่ตายและบรรจุหนังสือนั้นไว้ในหีบไม้แก่นจนพระองค์เสด็จสวรรคตไป ครั้นกษัตริย์องค์ใหม่ได้เป็นพระราชาเมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นอักษรในแผ่นทองก็เกิดกิเลสอยากเป็นอมตะไม่แก่ไม่ตายดังที่พระราชาองค์เก่าได้เขียนไว้
ทหารเจ้าจงส่งพรานป่าฝีมือดี ไปล่าเอานกยูงทองนั้นมาให้ได้เราจะกินเนื้อนกยูงทองตัวนั้นจากนี้ไป เราก็จะไม่แก่ไม่ตายอยู่คงกระพัน
แต่แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมนายพรานที่ทหารส่งไปซุ่มดักจับนกยูงทองจนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถจับได้จนนายพรานผู้นั้นได้เสียชีวิตไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวนเวียนไปจนล่วงถึงหกรัชกาล ลูกนายพรานทั้งหกคนได้เสียชีวิตในป่าหิมพานต์เอง จนมาถึงรัชกาลที่เจ็ดลูกนายพรานคนที่เจ็ดก็ได้รับคำสั่งจากพระราชาให้ตามจับตัวนกยูงทองนั้นอีกเช่นกัน นายพรานคนที่เจ็ดนี้ดักซุ่มจับนกยูงทองวันแล้ววันเล่าจนถึงเจ็ดปีนกยูงทองนั้นก็ไม่เคยติดกับดักเขาเลยสักครั้ง
เอ๊ะ เพราะอะไรกันนะ นกยูงทองนี่ ถึงไม่เคยติดกับดักเราเลยดีละ เราจะคอยดูว่าเจ้าใช้วิธีไหนหนีรอดกับกับดักของเราไปได้
จากนั้นนายพรานจึงคอยกำหนดดูพญานกยูงทองนั้นเมื่อเห็นเจริญพระปริตรทุกเย็นทุกเช้าก็กำหนดได้โดยในว่าในสถานที่นี้นกยูงตัวอื่นไม่มีเลย อันพญายูงทองตัวนี้คงประพฤติพรหมจรรย์ด้วยอนุภาพแห่งพรหมจรรย์และด้วยอนุภาพแห่งพระปริตรบ่วงจึงไม่ติดเท้าของพญายูงทอง นายพรานเมื่อทราบในดังกล่าวแล้วจึงไปสู่ปัจจันตชนบทดักนางยูงได้ตัวหนึ่งฝึกฝนให้ขันในเวลาดีดนิ้วมือให้ฟ้อนในเวลาตบมือ
เออ อย่างนี้แหละลูกพ่อขันเสียงสวยๆหน่อยเอาให้นกยูงทองตกตะลึงไปเลยนะลูก
พอถึงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นนกยูงทองบินมาเกาะบนยอดเขามิทันที่จะได้เจริญปริตรนายพรานดีดนิ้วมือให้นางนกยูงขัน เมื่อพญายูงทองได้ฟังเสียงของนางยูงกิเลสที่ราบเรียบอยู่ตลอดเวลาเจ็ดร้อยปีก็ฟุ้งขึ้นทันทีทันใดเป็นเหมือนอสรพิษที่ถูกตีด้วยท่อนไม้แต่พังพานฉะนั้นนกยูงทองกระวนกระวายด้วยอำนาจกิเลสจนไม่สามารถจะเจริญพระปริตรได้ทีเดียว นกยูงทองรีบบินไปยังสำนักนางยูงโดยเร็วถลาลงโดยอากาศสอดเท้าเข้าไปในบ่วงเสียเลยบ่วงที่ไม่เคยรูดตลอดเจ็ดร้อยปีก็รูดรัดเท้าในขณะนั้น
เจ้านกยูงทองเอ๋ย นายพรานหกคน ไม่สามารถที่จะดักตัวเจ้าได้ถึงตัวเรา ก็ไม่สามารถดักได้เจ็ดปีแต่บัดนี้เจ้าต้องมาติดบ่วงบาศเพราะอำนาจกิเลสที่มีต่อนางนกยูงการที่เราจะนำสัตว์มีศีลนี้ ไปถวายให้พระราชาคงเป็นเรื่องที่ผิดเสียแล้วล่ะเอาเถอะเราจะปล่อยเจ้าไป
นายพรานเลือกใช้ธนูยิงไปที่บ่วงบาศแทนการเข้าไปปลดเองเนื่องจากกลัวว่านกยูงทองอาจจะคิดว่าหมายประสงค์ร้ายผ่านจะดิ้นทุรนทุรายอันเป็นสาเหตุให้เท้าและปีกบอบช้ำได้ เขาคงยืนอยู่ในที่ซ่อนยกธนูขึ้นสอดลูกศรยืนจ้องอยู่ทางฝ่ายนกยูงเองเมื่อมองเห็นนายพรานเล็งธนูมาจึงร้องขอชีวิต
ดูก่อนสหาย ถ้าท่านจับข้าพเจ้าเพราะเหตุแห่งทรัพย์แล้ว ท่านอย่าฆ่าข้าพเจ้าเลย จงจับเป็นนำข้าพเจ้าไปถวายพระราชาเถิด เข้าใจว่าท่านจะได้ทรัพย์ไม่ใช่น้อยเลย
นายพรานได้ตอบกลับนกยูงทองว่าเหตุที่ยกธนูขึ้นเล็งมิใช่ต้องการชีวิตแต่ต้องการที่จะปลดปล่อยนกยูงทองให้เป็นอิสระ นกยูงทองเมื่อได้เห็นว่านายพรานผู้นี้มีธรรมะในจิตใจจึงแสดงธรรมให้นายพรานได้เกรงกลัวต่อบาปกลัวการตกนรกเพราะทำชั่วเพียงชั่วครู่จากพรานที่คิดปองร้ายเอาชีวิตสัตว์ก็บรรลุธรรม นายพรานได้ร้องขอให้นกยูงทองช่วยปลดปล่อยสัตว์อื่นๆที่ได้ถูกเขาจองจำไว้ให้เป็นอิสระ
ปัจเจกโพธิญาณที่ท่านทำลายกิเลสทั้งปวงเสียแล้วบรรลุด้วยโพธิมรรคใดโปรดปรารภด้วยโพธิมรรคนั้นกระทำสัจจกิริยาเถิด ธรรมดาสัตว์อันต้องจองจำในชมพูทวีปทั้งสิ้นก็จักไม่มี ท่านดำรงอยู่ในฐานะที่พระโพธิสัตว์กล่าวแล้วเมื่อจะทำสัจจกิริยา
เมื่อนั้นนกยูงทองก็ได้กล่าวคาถาเพื่อปลดปล่อยสรรพสัตว์ที่ได้รับการจองจำให้พ้นเป็นอิสระ เมื่อนกยูงกล่าวคาถาจบนกทั้งปวงก็พ้นจากที่กักขังพอดีกันกับเวลาที่พระปัจเจกโพธิกระทำสัจจกิริยานั่นเองต่างร้องร่าเริงบินไปที่อยู่ของตนทั่วกัน ในขณะนั้นบรรดาสัตว์ต่างๆก็ไม่มีตัวใดที่ถูกจองจำไว้อยู่เลย จากนั้นมานายพรานก็ละจากเพศคฤหัสถ์หันมาสู่เพศบรรพชิตส่วนนกยูงทองก็ใช้ชีวิตโดยการสวดเจริญปริตรดังเดิม พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจธรรม เวลาจบสัจธรรมภิกษุผู้กระสันดำรงในพระอรหันต์แล้วทรงประชุมชาดกว่า พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้นปรินิพพานส่วนพญายูงได้มาเป็นเราตถาคตแล